ทีมคุณภาพเฉิดฉาย
โชโลให้เขาเจ้ากลัวเอิร์ธ
บอกแล้ว
เรียบร้อย
ทีมโคตรโหดโคตรอะไรเอาเลยอาตมาเนี่ยนะโม
อาตมาแปลงร่าง
เราไม่ได้ห้าวเห็น
ตัสสะใส่มาเลย
เอ้า
โนฮอนนี่มึงไม่ใช้คำโอ้
โดน
ทีม
ยเฮ้ยเรา
ไอตัวมันนี่
มีสี่เราบวกได้นะโอเคถอย
ไอ้ตัวโดนมันค่อนข้าง
โซโล่มาก่อนตึง
โอ้ยมันไปดูแล้ว
ตายไอ้เหี้ยหนีเร็วโอ้ไม่รอดเอ้ามึงกลับเข้าไปทำไมอ่ะเอ้า
กลัวเหรอ
เอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยอาตมาโหดอยู่นะเนี่ยไอ้สัตว์
กลัวเหรอ
ลากมาแตกได้อะไอ้ฟรีเลย
เดอะแฟตพุ่งมาสิเดอะแฟตพุ่งมาสิเดอะแฟตพุ่งมาสิ
สลันไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้น
เดอะแฟตพุ่งมาสิ
เอ้าทำไงพระเจ้าอยากได้วะ
เลย โอ้
กูหิวไอ้
ข่วย
ตั้งแต่ที่กูพามาร้องในห้องญี่ปุ่นไว้ตอนนั้น
อะไรข่วยกูดู
ไมโลเหรอ
กู
กูพามึงร้องอยู่ใน
กูป่าไป
หลอนกูเลยจับ
ญี่ปุ่นไง
หลอนจากไอ้ใจแอนไอ้สัส
เล่นกระจกไป ป่าคนนี้คนเดียว
ทีมคุณภาพเฉิดฉาย
ที่คุณเอาเฉยฉายข่วยอะไรไอ้เหี้ย
แล้ว
ไม่เอ็นโซ
ได้เวลาฮีโร่
รูนกายภาพศูนย์อะตึงๆไปเลย
เอ้ยกูโหลด
ทำไม
เวลาเอ็นโซ
โมเดลหมดแล้วทำไมนี่ทำไมมันไม่ยอมโหลดวิดีโอให้กูวะ
ไมค์เกมไม่ได้ยินกูกูเปิดไมค์เกมได้ยินกูไหม
ฮะ
กูเปิดไมค์เกมมึงได้ยินกูไหม
เอ็นโซละผมกลมแล้ว
เออกูพูดแล้วไอ้คุย
กูเปิดไมค์เกมมึงได้ยินกูไหมตอนแรกอ่ะ
ได้ยิน
เพื่ออะไรวะแบบเพื่ออะไรพวกเรา
แล้วมึ
มึงก็ไม่บอก
ห้าคนเนี่ยพวกเราก็
งเปิด
โอ้เลย
อยู่ด้วยกันห้าคนเดี๋ยวมึงเปิดอะไรเกมเพื่ออะไร
ฟอเรนโลตาเดิร์ด เอิร์ธโชโลให้เขาเจ้ากลัวเอิร์ธโชโลให้เขาเจ้ากลัว
ใจ โชโล่ให้กลัว
เล่น
เฮ้ยนักคอเราไม่ธรรมดา
มึงดูแต่ละตัวมัน
เถื่อน
โอ้โหเมด3ตัวไอ้เย็ดเข้มึงดูมันดิ เราเจอเดอะแฟนโรมไอ้เย็ดเข้คิกซี่ออฟ
ท้าทายคือ
ว้าวเดอะแฟนโรมคิกซี่ออฟนี่มันอะไรกันเนี่ย
กูดู มันมีคนตัวพิษ
ผมมีตาอีเดีย
มาแล้วคิก
เอาเชียกดผิดไอ้
เอ้า
ซี่ออฟ
ฝ่าเลย
พีซีออฟแล้วมานี่ทำไม ไม่ไปออฟอ่ะ เขาจะ
ไหน
ไม่
ไผ่
คิกซี่ออฟอะมึงเห็นเมดทอย
ตาย
ตอนเย็นไผ่ตอนเย็นไผ่อะไรวะเนี่ยเดอะ
ไหมทอยมันยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
อะไรวะเนี่ยดอทอีกี
ไอ้เด็กเหี้ยนี่
โอ้ยน้องเบบี้ออง
เอากูตีไม่ได้ โอ้ย
อาตมาอยู่อย่างสงบถ้าโยมอยากกินกบก็เข้ามา
เว้ยอะไร
จะทำผัดเผ็ดเหรอ
ทำผัดเผ็ดหมูกรอบ
อาตมาผัดเผ็ดกบ
เอ้าแล้วมันอยู่ตรงนั้นได้ไงวะน่ะไอ้เหี้ย
ตรงนี้มีสอง
ทำผัดเผ็ด
มาเลยมีไอ้เชี่ยเอลดีคนนี้อยู่
โอ้โ
ตบมันสิ
บรรลุมกู
ตบมันสิ
ห
ตบเลย
ตันให้
แล้วของคม
กระชากกลับสวยเอาไม่ดิไอ้เหี้ยเอาคืน
เถื่อนคือปี
บูม
เป็นส่วนน้อย
หมาหมู
กูดู YouTube แบบ
อะไรดูวิธีการเล่นเหรอ
อาตมาผัดเผ็ดกบไม่ใช่
สอนลำฟอเรน
สอนลำฟอเลย สอนลำฟอเลยเดี๋ยวอีกอีเหรอคุย
อะไรไอ้ข่าวอะไร หนุ่ม
นี่ไงสอนลำฟอเรน2
อะไร
นิ้วด้วย
มันมาเร็ว
<laughs> โจได้โจใจเย่กูมาช่วยแล้วพระเจ้า
ช่วยด้วยทำให้ตัวช่วยอยู่
แจ้งจับตัวเอง
ตาย
ตายไอ้เหี้ย
เอาไว้ก่อน
ตายเกมกระจอก
เอาไปจะเก็บข่าว
ไม่คิวเนี่ยมา
มาแล้วสิจ๊ะ
ไว้นะไป
ทีมไหนวะ
ตัน
ตัวที่บ้านกูดิ
อีกรอบนึง โอ้โหเฮียไม่ตาย
อาตมามาแล้ว
เขาจะเข้าไปดีปกติเข้าไปเลยมึงไปเลยไอ้สวย
เอ้ามันโอ้มันอติก่อน
ไอ้หมดหน้าหมดหน้าหมดนะ
ตายไหมไม่ตาย กูมีไตเกอร์อยู่ไม่ต้องห่วงพวก
เอา นี่แวร์เลย
อุ้ยวันอ่ะ
อาตมาพาโยมตาย
ฉายาที่พวกมึงตั้งอ่ะศาสตราจารย์เว็บแล้วมึงไม่เก็บไปครบล่ะมึงเก็บแต่ก็ปอดได้ครบ5 ลูกเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ยูโรยูโรโจโกไป
ไอ้สัส
ยูโรยูโรตายเหี้ยเขาไม่ตายเลยลุงกูเที่นี่
โอ้ยูโร ช็อกโกช็อกโกพาย
มึงเข้าไปถึงมึงกลัวอะไรอ่ะ
ป่าไม่เกิดได้ฟิวจริงด้วยไอ้เหี้ย
ยูโรยูโรช็อก
ยูโร
สายยานี้
โกช็อกโกพาย
ยูโร ช็อกโกช็อกโกพาย
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนดิ
เก่งบอกตัวมึง
พระเจ้าเอ้ามึงเอ้า
มาเดี๋ยวขู่
มึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไรฮะเนี่ย
กูแตก
โอ้ยโอ้ย
มันก็อยู่บนเนี่ย
ก็รัวเลยชิบหายแล้ว
โอ้ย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 
มันก็มาช่วยกันหน่อยดิเนี่ย
แม่มึงกลัวอะไร
เห็นกูไหมเนี่ย ทุบโอเคโอเคมันเสียติมันเสียติทำฟิกเกอร์เฮ้ยเด็กเชี่ยนี่ห้าว
เอาไปสิ
เอาเหี้ยนี่
ไปตบละครดิตบมันตบมันตบมันตบคือ
เขาจะใส่เดี่ยวกับอาตมาเหรอ
กูขอดูตบมันตบมันตบมัน
เฮ้ยกูเอากูค้าง
งั้นไม่ได้ทันที
เยี่ยม
ไอเด็กกูค้างเฮ้ย
กระดิ่ง
ไอ้บอมไอ้ไพ่
กูค้างไอสัตว์
เมียดมาหนีโลเมียดแรงไอ้เหี้ยไม่
ดอกไม่โดนเลย
ได้
ดอกไม่โดนเลยเหรอมึงบ้าเปล่าไอ้ชาย
ปึ๊บ
โอ้ยนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว
อุ้ย YouTube อ่ะ
บอกแล้วทีมโคตรโหด
เรียบร้อย
อาตมาแปลงร่าง
โคตรอะไรเอาเลยอาตมาเนี่ยนะโมตัสสะใส่มาเลย
เหนียวมีเดียห้าวเห็น
เอ้า
โนฮอนนี่มึงไม่ใช้คำโอ้โห
โล ทีม
เรียบร้อยชาวไร่จอนชาวไร่กูโดนแล้วไอ้เหี้ย
ชาวไร่โจรโดนแล้ว
ถือเคียวไปเกี่ยวข้าวตายหาแล้วชาวไร่กู
<laughs> เข้าป่าไปเก็บ
มาจากจอร์จเขาอะไร
อาตมาไม่ออกตัดเลือดนะ
สมุนไพร เข้าป่าไปเก็บของ
อาตมาไม่ออกตัดเลือดนะ
เนี่ยดูเนี่ยเป้าหมายหลักฝั่งตรงข้ามเลยเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ปาว่าวไอ้สัตว์
เอ้ยบูลลี่กู
เป็นควยอะไรฮะ เป็นควยอะไรฮะ
เออลำไห้ซะ
เฮ้ยยูอียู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 มึงเห็นยูไหมเนี่ย ยูไหมเนี่ยยูอยู่นี่เนี่ย
เอาเลย โอ้เสียงเอาเลย
ตายแน่เนี่ยตาย เอามาดิเอามาให้ตายดิอาตมาช่วยกันอาตมา
เอาไม่เอายุ้ยอะเพื่อน
ตบ
กูมึงน่าจะให้อาตมาคิวหน่อย
เอาเลยอาตมาลุมข่มขืนผู้หญิงตบคนแก่
บูลลี่คม
โด่งดัง
ไปปิดไฟดิ
บูลลี่คมสวยได้คิวแล้วไปเร็วมาอยู่แล้วได้คิวแล้ว
เอาดิ ทุบ นะ เอาชิป้อม
เอิร์ธกันบ้านหน่อยเอิร์ธกันบ้านหน่อยเอิร์ธ
ในที่สุด ในที่สุด กูได้เงินแล้วตายด้วย
เอิร์ธกันบ้านเลยเอิร์ธ
คิกซี่มันโป
ตัวที่บอลคิว
คิกซี่มันโป
โอ้พ่อผมแม่มึงไอ้ควยไอ้กูไม่ตายเกิดไอ้
ไอ้ไฟเกิดแล้ว
เล่นฟอร์เรนตัวที่บอลคิวไว้เยอะ
โง่ กูไม่ตายเหี้ยมึงเก็บ
ภาพหาดูยาก
นึกถึงพ่อแม่ดิไฟ
ลูกประคำโอ้ย
พ่อแม่บึกนึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
มึงเก็บลูกประคำกูช้าจังเลย ลูกประธรรมอ่ะ
ภาพหาดูยาก เล่นฟอร์เรนตัวที่บอลคิว
คิกซี่มันโปมันบวก damage 500% คิก
ยาดองไปไหนวะ
แล้วมึงเอาบักแดงไปทำควยอะไรฮะ
ซี่บวก damage 500%
ไอ้เหี้ยอาตมาจะใช้ skill ธรรมดาด้วยเหรอ
เปอร์เซ็นต์บ้าง
อาตมาจะตีธรรมดาด้วยเหรอ
ตีดิ
เฮ้ยเรามีสี่เราบวกได้นะโอเคถอย
ไปตบมันนี่เนี่ย เปิดหน่อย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 
นะเราขอตัวตึงมา เปิดหน่อยอ่ะไปเปิด
เกี่ยวหำโยน
ไอ้เหี้ยพระเจ้าจะตายเป็นคนแรกกูสัมผัสได้เลยเอาไปตี
โอ้ยโอ้ย
dark ทำไมอ่ะ
ไว้สัตว์ให้ใครเปิดได้กูตัว
ไอ้เหี้ยไปตี dark ทำไมอ่ะกู
ต่อยก็ต่อยก็
ไม่ตามมันตัวชิบะมันอยู่ไกลมัน
เยอะ
โอ้
ช่วยแล้ว
วิ่งหนีกูไอ้เหี้ยแล้วปล่อยกูตายค่อยเข้า
อาตมามาแล้ว
โอ้โหเยอะ
สวย
อย่ามาใกล้ตู
กูต้องเป็นนะพระเจ้านะไอ้เหี้ย
ทีมคุณภาพดี ไอ้เรื่องตัวโดนมันค่อนข้าง
โซโล่มาก่อนตึง
มึงดูไอ้เหี้ย offlane ของแท้ มึงดู offlane กูไว้นะไอ้พวกโง่เนี่ยหัดเล่นได้แบบ offlane กูเนี่ยดูไม่เคย
เออส่วนไหนก็
โอเคไม่
ช่วยเพื่อน
เปิดดิ
อยู่กับเพื่อนไง
กูเลย
เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิด
ไม่ยุ่งกับเพื่อนไง
ไอ้เด็กไม่เคยช่วยเพื่อนเลยไอ้สัส
ใครได้คนหนึ่ง ใครได้คนคนหน่อยตามไปดูดูตาม
บอกเลยนะ The Flash ออกซับ
offlane
ไปนี่
มาแทบไม่ได้ช่วย
มันต้องฆ่าไม่ไงมันช่วย crazy crazy ครับ
เอาดิ
อาตมาจะไม่ใช้ไฟฟ้าแต่อาตมาใช้อันติ
4.0 เฮ้ยมึงยังไม่หยุดอีกไอ้เดอะแฟนหัวดอมหาตภัยล้นโลก
เอาแฟดดิ มันไฟไล่ตบมา เอ้ยเอานี่ก็ได้
แน่ใจนะเพื่อน
ทุบ
เอามาเลยมาเลย
ทุบ ทุบ
เอาชื่อแว่น
ทุบ
สวย ปอมมาดิสวย
ไอ้เหี้ยเอาไอ้
เป็นนักเขาอยู่ล่างอ่ะ
เฮ้ย
นาคอส
ตบมันก่อน
บ้าน
เฮ้ย
เออนาโคตรนาโคตร
โอ
เฮ้ยไม่ใช่มนุษย์ไอ้เหี้ยเวฟเนี่ย
้ โอ้ตกใจเลยครับจังหวะนี้
ใช่พวกกูเนี่ยตกใจกันหมดเลยอะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้โหคลิปหมดคลิปตายก่อนแม่
กูหาถอนได้แล้ว
เออดีใจกูดีใจกับมึงด้วยไอ้เด็กกระโปรง
ดีใจ
รู้ไอ้ควาย โอ้โห เอ้ยเอา
<laughs>
เป็นไงรู้มากไหมล่ะมึง รู้มากไปเฉยสังเกตไม่ได้
โอ้ยมันไปดูแล้ว
ตายไอ้เหี้ยหนีเร็วโอ้ไม่รอดเอ้ามึงกลับเข้าไปทำไมอ่ะเอ้า
กลัวเหรอ
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยอาตมาโหดอยู่นะเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ยกูตี
กลัวเหรอ
มานามัน
เนี่ยกู
ไม่มันมีว่าฟ้าแหละมันมีว่าฟ้ามันก็เลยแบบโฟกช่วงชิงช่วงเชงได้
เอ้าไอเด็กเหี้ยนี่ไม่อยากให้กูกลับได้นะไอ้สัตว์เอามาดิไอ้เหี้ยไม่ให้กูกลับก็ได้นะไม่ให้กูกลับก็ได้อยู่นะไอ้เหี้ย
ความหายไปแล้ว เว้ย
เอ้าไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนเนี่ยมึงเก็บให้กูหน่อยดิเก็บให้กูหน่อย
ไม่เคยกลัวครับ
น่าของพี่ทำไม
ครอบครัวอาตมา
ไม่เคยกลัวเพราะครอบครัวรออาตมา
ไอ้เหี้ยอาตมามีครอบครัวด้วยเหรอวะ อาตมามีครอบครัวด้วยเหรอ
เพราะคลิปครัว
เหี้ย อาตมามีครอบครัวด้วยเหรอวะเหี้ยวันกูเห็นกูแบบวันแม่งบิดมีมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าพระไอ้สัตว์ กูบอกแล้วเอ้า
เชียเมียเป็นอย่างนี้ดิ
ต่อย ดึงมันมาดึงมา
เฮ้ยมึงไปกันคีบดิ
เชียเมียกระจอก
ดึงมันมา
อาตมามึงเดินมาทำไมอ่ะ
ไอ้สัตว์โอ้ก็นี่กำลังมัน
ดูไว้
ก็มากัน
เสียงปลอมคมมาเชียร์ร้านกูไอ้สัตว์เด็กเหี้ย
อืม อุ้ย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 
เฮ้ยมึงก็เอาคีบออกดิไอ้ควายมึงตีคีบ
ผียังไง
เอา
อยู่หาพ่อมึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้เอิร์ธ
ไปตบนาคอสดิเราจะแพ้น่ะ
เอาไม่ได้ดู
มึงโง่เหรอไอ้ควายเอิร์ธไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ได้เห็น ไม่ได้ดูนาคอสไม่ได้ดูนาคอสเลย
ไม่ได้ดูหวยอะไรแม่งมันตีป้อจะแตกแล้วตีคลิปจ้องเก๊กจ้องเก๊กอยู่พ่อตายไอ้สัตว์แม่มึงเหรอไอ้เด็กเหี้ยฮะ เอิร์ธนั่นเอาไอ้เอิร์ธเอาดิไอ้เหี้ยไม่ยอมมากันอ่ะไอ้ควายเอาลุมมัน
หัวแล้วหัว
เฮ้ยนา
ลุม
อีแล้ว
คอดัน
พี่จูอี้แตก
นาคอด้านล่าง
โดแดงจงใจเย็น
นาคอด้านล่างนาคอด้านล่าง
อือฮะ
นาคอด้านล่างนาคอด้านล่าง
เอาดิไอ้เหี้ย
ได้ยินแล้ว
กูตันมันให้อยู่เนี่ยตันอยู่ตันอีกรอบนึง
นาคอด้านล่างฟังไหม
ตันดิไอ้เอิร์ธมึงดอก
เดี๋ยวกูเห็น
คอด้านล่าง
มึงไม่มีอามสักทีหรอ
บอกว่านาคอด้านล่างพวกฟังไหม
อยู่ไอ้สัส กูเห็นอยู่
อ้าวไอ้เหี้ยตายห่ากันหมดเลยเหรอ
กูเพียงหนาสัส พลังมันแตกได้อะไอ้ฟรีเลย
เดอะแฟตพุ่งมาสิเดอะแฟตพุ่งมาสิเดอะแฟตพุ่งมาสิ
สลันไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้น
เดอะแฟตพุ่งมาสิ
เอ้าทำอะไรพระเจ้าอยากตายเหรอ
เลย โอ้
กูหิวไอ้
ข่วย ฮะกูตีป้อมแล้วเนี่ย
เอาเร็ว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 
ตีป้อมเร็วตีป้อมตีป้อมเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยกูไป
เร็วเร็วเร็ว เออ
ชนะแล้ว
แล้วเอาไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนเอาตายห่าเอาไอ้เหี้ยแม่งกำลังจะหนีไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนก็ไม่รู้ไอ้สัตว์มันเข้ามือกูเฉย
ว่า
ขี้โม้ก่อน
เอาดิพุ่งเข้าไปเลยตีป้อมมันลูกตีป้อมมัน
ยุ้ยห่าว
โคตรเท่โคตรเท่ด้วยเกิด
กูจะเล่นให้
ตีไม่ได้นะเพื่อน
กูตรายกูเก่งสุดแล้ว
นี่ไงเด็กเหี้ยชอบเล่นกูดีนักไอ้สัตว์
หนึ่ง บูม
วู้
สวย
เราชนะแล้วว่ะ
easy ว่ะเหี้ย
เหี้ย
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
easy พ่อมึงไอ้สัตว์ easy บ้านพ่อมึงแม่มึงนะ
เล่นก่อนเล่นรอก่อนเลยตอนนี้ เล่นรอก่อนเลยตอนนี้จะไปอาบน้ำ
โอเคได้โอเค
ฟอร์เรนโลเขียวกูยังกระตึงกว่า
เนี่ยดูเห็นไหมไอ้เหี้ยมึงดูกูได้ MVP เนี่ยพวกมึงควรขอบคุณใครฮะไอเด็กเหี้ย
เดี๋ยวกูจะพางสายไปนี่แหละเดี๋ยวไปอาบน้ำ
เนี่ยมึงดู มึงดูวีโร่กูเนี่ยตึงตึง
กูไปเข้าห้องน้ำแป๊บกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
ตึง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 
กดรอก็ได้นี่
แล้วทำไมอาตมาไม่เยอะกว่ากูวะไอ้เหี้ยอาตมารับความเสียหายเยอะกว่ากูวะ
บอกแล้ว
มาสิ
ไอ้เหี้ย